เสาร์นี้มีเดือด ONE แชมเปี้ยนชิพแถลงศึกใหญ่ ONE Fight Night หก คัมแบ็กจัดที่ไทยในรอบ สาม ปี ONE แชมเปี้ยนชิพองค์กรกีฬาระดับโลกประเดิมศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยการกลับมาระเบิดความมันในศึก ONE Fight Night หก ยกทัพนักกีฬาระดับซูเปอร์สตาร์รวมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ฉลองการกลับมาจัดในประเทศไทยแบบเปิดให้ชมติดขอบสังเวียนครั้งแรกในรอบ สาม ปี ที่ Impact Arena เมืองทองธานี พร้อมเสิร์ฟสู่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก ถ่ายทอดสดช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ตรงกับช่วงเช้าเวลาไทย แปดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งงานนี้บอสชาตรียังอัปเดตข่าวใหญ่ชนิดสะเทือนวงการมวยไทยโลกที่เตรียมจัดในศึก ONE ลุมพินีอีกด้วยค่ะ โดยจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปแล้วที่โรงแรม ดับเบิลยู กรุงเทพเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ผมอยากเอ่อออกข่าวสสามอย่างครับ อันที่หนึ่งเป็น Grand Prix ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มวยไทย สิบหก คนจากทั่วโลกนักมวยสุดยอด best of the best อย่างเดียวจากทั่วโลก จะแข่งกัน หนึ่ง ล้านเหรียญเป็นที่เอ่อ surprise รางวัลรางวัลรางวัล สิบหก คน และนี่เป็น open weight แปลว่าไม่มีน้ำหนัก ไม่มีน้ำหนัก รุ่น flyweight ชกกับรุ่น middleweight ก็ได้ เราจะเอา สิบหก คน the best of the best ในมวยไทย the best ทุกคนจะเป็นแชมป์โลก สิบหก คนเป็นแชมป์ อันนี้จะเป็นมันมาก ไม่เคยดูแบบนี้ แต่ผมว่าทั่วโลกจะดูสนใจมาก เพราะว่ารางวัล เพราะว่า สิบหก คนจะเป็น best of the best จากทั่วโลก และจากเมืองไทย นี่เป็นสำคัญมาก เราจะเปลี่ยนอนาคตมวยไทย เราจะช่วยให้แรงบันดาลใจ เจ็ด ล้านคน เจ็ดสิบ ล้านคนประเทศเรา แต่สำคัญมากด้วยให้ทั่วโลกมองเรามองประเทศเราเป็นสุดยอดขนาดไหน และมรดกของเราเป็นสุดยอดขนาดไหน ผมว่า Grand Prix นี้จะเป็นที่สิ่งที่ให้เปิดตลาดมาไม่เป็น Grand Prix นี้เป็นสิ่งที่จะเปิดตลาดทั่วโลกที่เมืองไทยด้วย ให้ทุกคนสนใจ ไม่ใช่คนแฟนๆนักมวยอย่างเดียว ไม่ใช่เอ่อแฟนๆมวยไทยอย่างเดียว แต่ผมว่าทุกคนทั่วโลกอยากดู อันที่สองสแตมป์จะชกจะชิงแชมป์กับอานิสาแม็กซินใน kickboxing Interim Kickboxing World Title Fight จะเป็นเดือนหน้าหรือว่าเอ่อเดือนที่ สาม แล้วแต่ fight นี้วันเสาร์เอ่อใครมีร่างกายว่าหรือว่าหรือว่าบาดเจ็บอะไรยังไม่รู้ อันที่สามเอ่อผมจะเอ่อบริจาค สิบ ล้านบาท ผมจะไปกับคุณแดง คุณเปรม คุณปลายสี่คนจะไปทั่วเมืองไทย และให้เงินที่ค่ายเล็กๆ ทั่วเมืองไทย แบบผมพูดว่าผมจะลงทุนในมวยไทย แต่ไม่ใช่มวยประเทศไทยอย่างเดียว ทั่วโลกผมจะลงทุนจะให้มวยไทยฟื้นใหญ่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์มวยไทยฮะสามอย่างขอโทษครับวันนี้ไม่ได้นอน ภาษาไทยไม่ค่อยชัด
คุณคุณชาตรีครับ
ครับ
วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเมืองไทยครับ
วันที่อะไรนะ
วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคมจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ๋อ โอเค วันลุมพินีอันนี้สำคัญมากคือแบบเราจะมีการ์ดสองอัน เราจะมีรายการสองอัน อันที่หนึ่งเป็นเป็นระดับแบบ เอ็ม เอ็ม เอ มวยไทย คิกบ็อกซิ่งมวยปล้ำทุกอย่างนี่เป็นไทยสดทั่วโลก แล้วก็มวยไทยด้วยนะ แล้วก็อันที่สองเป็นมวยไทยอย่างเดียว ถ่ายสดที่เมืองไทยอย่างเดียว แล้วก็ต่อไปนี้ทุกอาทิตย์วันศุกร์คู่เอกในการ์ดของไทยไหว้ครูรำมวย จะให้วัฒนธรรมมวยไทย แล้วก็อย่างน้อยเราจะใช้กรรมการคนไทยคนหนึ่งทุกอาทิตย์ในวันลุมพินี แต่เราต้อง um, how do you say train
ฝึกฝน
ให้ฝึกฝนให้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 ระดับโลกเหมือนแบบกรรมการของวัน อันนี้สำคัญมาก แต่ผมจริงใจจะช่วยมวยไทย ช่วยประเทศเรา ช่วยคนไทย อันนี้สำคัญมาก แต่สิ่งที่ผมดีใจมากที่สุด คิดดิ ในครั้งที่แรกในในประวัติศาสตร์ของประเทศเรานะ ทุกอาทิตย์ ทั่วโลกจะมองเรา ทั่วโลกจะดูนักมวยของเรา จะดูวัฒนธรรมไทย เขาจะดูโฆษณาไทย และร้อยเปอร์เซ็นต์คน tourist จะจะมามาแรงมามาเยอะคนทั่วโลกจะดูประเทศไทยสุดยอดทุกอาทิตย์ อันนี้สำคัญมาก และให้แรงบันดาลใจประเทศเราแต่ทั่วโลกให้ทุกคนมามาชวนเขามาประเทศเรา นี่มันโอเค เราอาจจะมีมวยไทย แต่นี่เป็นลึกมากกว่ามวยไทยอย่างเดียว นี่เป็นประเทศเรา นี่เป็นอนาคตเรา ประเทศเราให้มีศักดิ์ศรี
วันแชมเปี้ยนชิพกำลังจะท้าทายกับอุตสาหกรรมกีฬากำลังจะแข่งกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีการถ่ายทอดสดทุกๆสัปดาห์
ใช่ เพราะว่าอยู่คิดดิตอนนี้ในประวัติศาสตร์ ห้าสิบ ปี อี พี เอล จากอังกฤษเขาถ่ายสดทุกอาทิตย์ทั่วโลก และทุกคนวันเสาร์ดูคนไทยหรือว่าคนจีนหรือว่าอะไร อันนี้เป็นครั้งที่แรกนะ ที่มวยไทยทุกประเทศเขาจะดูได้ เขาจะดูได้จากลุมพินีสนาม number one ในประวัติศาสตร์มวยไทย อันนี้เป็นโอ้โหผมดีใจมากเราเรามีโอกาสเปลี่ยนประเทศเราเรามีโอกาสเปลี่ยนเปลี่ยนมวยไทยเปิดตลาดใหญ่ๆให้ทุกคนโปรโมเตอร์คนไทยหัวหน้าค่ายคนไทยนักมวยคนไทยแฟนๆคนไทยนี่จะเป็นช่วยทุกคนช่วยประเทศเรา และสิ่งที่ผมรู้สึกแบบดวงดีหรือว่าดีใจดีหรือว่าคือคือแบบ มีแบบ แต่คล้ายๆเหมือนกตัญญูแบบคุณแดงแล้วก็ทหารเขาช่วยมากเขาจะจริงใจให้ช่วยกันเป็น partner กับช่องเจ็ดแล้วก็เทโร่เรารวมมือกันช่วยประเทศเรา อันนี้สำคัญมาก
อีกคำถามหนึงครับผม ONE แชมเปี้ยนชิพเข้าถึงเครือข่ายทุกแพลตฟอร์มแล้วยังขาดอะไรอีกหรือเปล่าครับ กับการที่จะเผยแพร่เนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์กีฬาของ ONE แชมเปี้ยนชิพครับ
Uh, I don't understand the question. <laughs> Sorry, ขอโทษ
One One Championship is able to pretty much penetrate every platform.
Yeah.
Is there still any other platform that you still think that we can penetrate?
Yeah, yeah, yeah. Uh, ก็ต้องดู World Cup นะ World Cup มี ห้าพัน ล้านคนดู
อ่าฮะ
วันยัง ห้าสิบ ล้านหรือว่าร้อยล้านคนดู ยังแบบยังยังแบบ สำหรับผมนะ มีฝันใหญ่กว่านั้น ผมอยากเป็นเหมือนแบบ World Cup หรือว่าเหมือนแบบโอลิมปิก ผมฝันอย่างขนาดนี้ ผมไม่ได้นึกว่า ONE มีสำเร็จ วันนี้นะ เป็นวันแรกใน ONE ในประวัติศาสตร์ ONE นี่เป็นเหมือนแบบวันแรกในใจในในในแบบแบบแบบคิดความคิด อนาคตใหญ่มาก ใหญ่มาก
วันนี้ได้คุณเปรม ได้คุณปลาย ได้แท่ง ในสนามมวยมา support เดินหน้าได้แล้วเต็มตัวกับ ONE ลุมพินี
ครับ
ก็
ถาม
ถามว่า
คำถามเนี่ยคืออะไรนะครับ
พร้อมหรือไม่ใช่ไหม
พร้อม
ใช่ไหมความพร้อม
พร้อมพร้อม
ของท่านสนามทางด้านสนามป่ะ
คือความหมายการมี รอบๆข้างเนี่ยทำให้ ONE แข็งแกร่งขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าใช่ไหมฮะประมาณนั้นนะฮะ
Was asking, you know, now you know, we have Prem, we have me, we have Dang, how you feel like going forward, how, how ready you feel?
Yeah, yeah. ก็ทีมทีมทีมไทยจาก ONE อ่าอ่าทีมไทย ONE นะ คือแบบเราอ่าโตเร็วตอนนี้มีพนักงานหลายคน แบบ ห้าปีก่อนแค่แค่มี สามสี่ คน ปีก่อนเรามี แปด คน แต่ตอนนี้มีไม่รู้แต่ หลายคนแบบ สามสิบ คนอย่างนี้แบบรายยัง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  ผมลงทุนอยู่ในประเทศเรา อ่าแล้วก็เป็นซูเปอร์สตาร์หมดเดียวหมดเลย แต่สำคัญมากเป็น partner เหมือนแบบทหาร แล้วก็คุณแดงเขาเขาแบบความมั่นใจจริง ๆ ในในในคอนเซปต์นี้ในในในอนาคตมวยไทย แล้วก็คือแบบ เอ่อเขาอยากเขาเขาเป็นจริงใจช่วยประเทศเรา ให้แรงบันดาลใจ เจ็ดสิบ ล้านคน แล้วก็ช่องช่องเจ็ดช่องใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุด แล้วก็คิดดิ ช่องเจ็ดทุกวันศุกร์กลางคืนนะ prime time เป็นละคร นี่เป็นครั้งที่แรกใน สี่สิบ ปีที่เขาจะเอามวยไทย อาจจะสปอร์ต อันนี้ผมแบบตกใจหมด แต่แต่คือแบบผมรู้สึกดวงดีแล้วว่า คล้ายๆเหมือนกตัญญูแบบทุกคนแบบช่วยร่วมร่วมมือกัน และความจริงเรามีช่วยมวยไทยใช่ แต่มีความลึกมากกว่านี้ เป็นก่อสร้างฮีโร่คนไทยให้ทั่วโลกดู แล้วก็ให้ประเทศเราทุกคนดูทั่วโลก ประเทศเราสุดยอดขนาดไหน มีศักดิ์ศรีขนาดไหน อันนี้สำคัญมาก
เอ่ออยากจะสอบถามเรื่องเงินรางวัลหนึ่งล้านเหรียญว่าจะเริ่มเมื่อไหร่
โอเค
แล้วก็
เดือนที่สามเดือนที่
จะวงรอบ
เดือนที่สาม
วงรอบ เดือนที่สาม
เดือนที่สามจะเริ่มกรังด์ปรีนี้ และทุกสามเดือนและถึงจะมี final โอเค
อ๋อ
เดือนที่สามจะมี
เริ่มแข่ง
เริ่มแข่งแล้วก็ตลอดว่าแล้วก็คือแบบผมอยากให้แฟนๆทั่วโลกเขียนใน
นะครับ
Facebook ของเราอยากใครใครน่าจะชกเพราะนี้เป็น Open Weight จากเมืองไทยใคร Open Weight
อ๋อ
คุณชาตรีครับ
และอีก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 คำถามหนึ่งก็คือว่าที่ว่าเงินสิบล้านจะช่วยเหลือค่ายเล็กๆ คราวนี้ผมอยากจะทราบว่าคุณสมบัติการคัดเลือกที่จะช่วยเหลือแต่ละค่าย คัดเลือกอย่างไรจากอะไรครับ
อ่า
What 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 is the quality? How are you going to pick the camps that we're going to support?
โอเค คือแบบเปรมกับพลายเขารู้จักเอ่อแบบทุกคนในมวยไทยครับเปรมเป็นเป็นจากมาจาก Fairtex นะ ผมแค่บอกว่าผมบริจาคสิบล้านบาท ผมอยากช่วยค่ายๆเล็กๆ ให้โตเร็วขึ้น จะได้มีนักมวย แล้วก็มีมีมีเงินมีเงินให้ให้ลงทุนกินข้าวดีๆ แล้วก็มีกระสอบดี แล้วก็มีเอ่อทุกอย่างให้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 เราเอ่อนักมวยโตเร็วขึ้น อันนี้สำคัญมาก อันนี้เป็นปีนี้ สิบ ล้าน แต่ในในทุกปีผมจะจะลงทุนอย่างนี้ แต่
ทุกปีปีละสิบล้าน
นะ ไม่ใช่ปีนี้ สิบ ล้าน แต่ผมว่าปีหน้าจะใหญ่กว่านี้
อ๋อมากกว่าอีกอ๋อเยี่ยมเลย
แต่ยังยังไม่รู้แต่คือคือแบบตอนปีนี้แค่ สิบ ล้าน
ครับผม
กันแล้วก็สี่คนเราจะเรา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 จะไปด้วยกันทั่วทั่วเอ่อเมืองไทย
ครับค่าใช้จ่ายที่มากมายแล้วก็จะทำให้ยิ่งใหญ่กว่าบอลโลกเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายมากมาย ไม่ทราบมีมีสปอนเซอร์ หรือว่ามีรายได้ช่องทางจากตรงไหนบ้างครับ
Sorry.
And how how do you uh, get your money? Because now you're spending a lot of money about on the business.
Yeah, yeah, sure. คือแบบเอ่อสิ่งที่ผมโชคดีคือแบบเอ่อเอ่อคนที่เอ่อบริษัทลงทุนทั่วโลกเขามีความมั่นใจใน ONE รัฐบาลสิงคโปร์มีความมั่นใจใน ONE คาตาร์เอ่อรัฐบาลคาตาร์มีความมั่นใจ แล้วก็คนที่มีเอ่อกี่ล้านเอ่อหลายแสนหลายหลายแสนล้านเหรียญเขามีและเขาเขาจะลงทุนตอนนี้ลงทุน ห้าร้อย ล้านเหรียญแต่ในอนาคตผมว่าอีก ห้าร้อย ล้านเหรียญอย่างนี้แบบคือแบบเราคุยกันอยู่แล้ว แล้วก็คือแบบเขาลงทุนเยอะเพราะว่าเขาความมั่นใจใน ONE โตเร็วแบบอันดับ ห้าสำหรับบริษัทกีฬาทั่วโลกใช่ไหมสำหรับแฟนๆ แล้วก็อันนี้เป็นสำคัญมากคนที่ดูในโทรทัศน์หรือว่าดูใน YouTube หรือว่าดิจิทัลหรือว่าโซเชียล ก็อันนี้เป็นสำคัญมากที่สุดแฟนคลับเป็นสำคัญมากที่สุด และตอนนี้ ONE มันโตเร็วมาก และคนบริษัทที่ลงทุนเขามีความมั่นใจเยอะใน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  ONE ในในคอนเซปต์ ONE
โครงการที่คุณชาตรีบอกว่าจะมีการ คัดเอา best สิบหก คนเนี่ยนะฮะทั่วโลกมาเนี่ยนะครับแล้วบอกว่า Open Open Weight เนี่ยอย่างนี้มวยตัวใหญ่ก็ได้เปรียบมวยตัวเล็กสิครับ
ใช่ ก็ใช่เลยแต่นี่เป็นนี่นี่เป็นคอนเซปต์ interesting มาก ไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยทำใครมีใครใครจะทำสมัยก่อนใน เค วัน เขาทำอย่างนี้ด้วย และเอ่อ who was the guy เขา
ก้าวไกล
เขาไกลเขาเขาชกกับไมตี้โม
อืม
เอ่อเจ็ดสิบปอนด์ใช่น็อกน็อกเขาแต่แต่ก้านคอ
น็อกชนะน็อกเลยฮะ ที่เตะ อ่าโอ้โหดังมาก
อันนี้ที่ญี่ปุ่น อันนี้เป็น ไม่คอนเซปต์นี้เป็นต้องทำแปลกๆ และก็ใหม่ๆแล้วก็ให้ให้
กินของแปลกว่างั้นเถอะ
อ๋อ
ให้ทุกคนสนใจเฮ้ย
อ๋อ
คนทั่วโลกจะมองเฮ้ยอะไรวะทำไมมันมันนี่เป็นแปลกๆทำไม
อืม
และที่เมืองไทยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนดูร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันแปลกๆ
โอ
ก็มวยมวยตัวเล็กเจอมวยตัว ใหญ่อะไรเงี้
open weight ด้วย
ใช่ใช่
ยนะเออ
หมายถึง open weight
อ่า
Open Weight Open Weight Grand Prix
อ่า อ่าโอเค
แล้วก็ผมอยาก
อ่าฮะอ่าฮะ
ยินจากได้ยินจากแฟนๆทั่วโลก
หนึ่งล้านเหรียญ
หนึ่งล้านเหรียญ
อันนี้จำกัดหรือเปล่าว่าอย่างอย่างของคนไทยเนี่ยจะมีสักกี่คนมีมีจำกัดไหมฮะหรือว่าไม่จำกัด
ประเทศ
อาจจะมากว่า
ไม่
เอาละประเทศ
มากกว่าหนึ่งสองสามก็ได้แล้วแต่
ผมว่าในในสิบหกคนคนไทยอาจจะเป็นห้าหกคนผมว่าอย่างนี้
ประเทศละ
เป็นไปได้
อ่า ไม่รู้อาจจะแปด แปด แปดคนแล้วแล้วแต่แล้วแต่ค่ายแล้วแต่โปรโมเตอร์แล้วแต่นักมวยเราความมั่นใจเป็น best of the best หรือเปล่า อันนี้สำคัญมาก ผมจะไปทั่วโลกให้ best of the best อย่างเดียว สิบหก คน open weight และคนที่ชนะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น the number one in the Muay Thai fighter ร้อยเปอร์เซ็นต์ open weight
คราวนี้ขออยากจะถามคุณเปรมนะครับที่ว่าได้รับการแต่งตั้งให้เป็น ซี อี โอ หรืออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเป็นแบบใหญ่ในประเทศไทยนี่มีความรู้สึกยังไงและหนักใจยังไงหรือว่าสบายใจยังไง
ครับ อ่ารู้สึกดีใจนะครับที่ได้เข้ามาร่วมกับ One Championship ครับ ก็ตั้งแต่แรกแล้วทาง Fairtex กับพี่ชาตรีเนี่ยได้ทำงานกันมาตั้งนานแล้วครับ แต่
สิบกว่าปี
สิบ กว่าปีรอแต่ใน Fairtex เนี่ยผมได้อยู่ภายนอก แต่พอได้เข้ามาอยู่ภายในของ One Championship เนี่ยผมรู้สึก ตกใจความยิ่งใหญ่ความที่ พนักงานความที่ Executive ของแต่ละคนของ One Championship มีฝีมือขนาดไหน มันเป็นสิ่งที่ผมสามารถเรียนรู้ได้ และสิ่งที่ผมสามารถเอามาใช้เพื่อพัฒนา มวยไทยของเราอะครับผม เพราะฉะนั้นผมเลยอยากอยู่ใกล้ๆพี่ชาตรีได้เรียนรู้จากเขาเยอะแน่ครับ
ครับผมเอ่อคราวนี้อยากจะถามท่านนายสนามอดีตนายสนามครับ พลเอก สุชาติแดงประภัยครับ แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับนี่ท่านเป็นคน อันนั้นเลยอยากให้ฝากอะไรนิดหน่อย
ก็อย่างนี้ครับระบบ ระบบนิเวศมวยไทยของบ้านเราอ่ะมันมาจากการพนัน มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องเป็นกีฬาอาชีพ
ใช่
อย่างที่คนทั่วโลกเขาเป็น ผมสนใจประเทศญี่ปุ่น เขามีสมาคมมวย อาชีพที่แข็งแกร่งเขามีภาคเอกชนที่แข็งแกร่ง แล้วเขาก็สามารถพัฒนาจนมันเป็นอาชีพที่งดงามได้ วันข้างหน้าผมอยากเห็นคนไทยที่เป็นอาชีพนักมวยอ่ะ อาชีพกรรมการอ่ะแล้วลงในพาสปอร์ตหรือลงใน ไอ ดี เราแล้วเดินทางได้ทั่วโลกมากกว่าที่จะเป็นอย่างนี้แล้วผมว่าก้าวที่เรากำลังทำเนี่ยมันมีหลายอย่างที่เราต้องเดินไปข้างหน้าแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณชาตรีหรือสิ่งที่วันลุมพินีจะเกิดที่ลุมพินีของเราเนี่ยจะจุดประกายแล้วทำให้เห็นภาครัฐใหญ่ๆเห็นแล้วให้เห็นภาคเอกชนที่สนใจในเรื่องคอนเทนต์มวยแล้วผมเชื่อว่าจุดเริ่มต้นอันนี้จะทำให้ทั่วโลกสนใจประเทศไทยและประเทศไทยจะได้ประโยชน์ในที่สุดครับ
ใช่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 
ท่านท่านครับเอ่อเวทีลุมพินีมีความพร้อมที่จะรองรับ รายการระดับโลก ซึ่งชาวต่างชาติจะเข้ามาชมด้วยอย่างไรบ้างครับ
ใช่ครับ ที่ที่ที่ทีมผมมา หกเดือนที่ผ่านเราเป็นเอ่อไปลุมพินีหลายครั้งและเช็คทุกอย่างแล้วก็เอ่อ ทำงานกับทหารแล้วก็ ซื้อหลายของแบบไฟหรือว่าอันนี้แบบ เอ่อ เขาลงทุนเอ่อทหารลงทุนเยอะสำหรับให้ broadcast เป็นระดับโลก แต่วันเรามี ทีมผมเป็นเขาเป็นสุดยอดมาจากทั่วโลก the best of the best และเขาจะ เขาทำทุกอย่างแล้ว ผมมาเดือนที่ก่อนแล้วแล้วผมเช็คเช็คทุกอย่างด้วย และผมแบบว่า broadcast นี้จะเป็นระดับโลกจริง ๆ เหมือนแบบวัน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  broadcast อยู่แล้ว แต่ทุกอาทุกอาทิตย์ อันนี้สิ่งที่ ผมดีใจมากคือแบบสมัยก่อนเฮ้ยคือไม่ตอนนี้ด้วย แค่มวยไทยถ่ายสดที่เมืองไทยอย่างเดียว อันนี้ครั้งที่แรกทุกอาทิตย์ถ่ายสดทั่วโลก
อืมขอสาระมั่ง
ก็ วันเสาร์นี้นะครับ อย่าลืมติดตามพวกเราสี่คนนะครับ แล้วก็มีอีกหลายคนตามโปรแกรมเลยครับ วันเสาร์นี้เริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ที่เมืองทองธานีนะครับ ถ้าใครไม่ได้ดูที่สนามก็ดูออนไลน์ทางผ่านทางเพจของ ONE Championship หรือ YouTube ของ ONE Championship ก็ได้นะครับ ฝากให้กำลังใจกันเยอะๆครับ
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับนักชกไทยทุกคนด้วยนะครับ ก็จะทำศึกวันที่ สิบสี่ นี้ครับก็เต็มที่ทุกคนครับก็อยากให้คนไทยทุกคนเข้ามาเป็นแรงสนับสนุนแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักชกไทยด้วยครับก้าวไปสู่ระดับโลกครับผม
ทำไป เอาดิ
เอาเร็ว
ก็พูดไปหมดแล้ว
แย่หมดแล้ว
เออสักหน่อยหนึ่งพูดหน่อย
ค่ะค่ะก็สุกเอายัง
ถูกไหม
ถูกแล้วครับสิบสี่เช้าครับ
โอเค
ถ้าผิดขอโทษนะเวลา
สิบสี่เช้า
พี่ผมขอโทษนะ
สิบสี่เช้าที่ไทยครับ
โอเค
ค่ะก็นักสู้ไทยทุกคนนะคะ ก็ พยายามซ้อมให้หนักค่ะ ซ้อมให้หนักเพื่อที่จะชกในวันเสาร์นี้ค่ะ แล้วก็จะนำชัยชนะให้กับประเทศไทยให้ได้ค่ะ
ครับก็ฝากเชียร์ทีมมวยนักกีฬาไทยด้วยครับ ก็ จะตั้งใจชกให้เต็มที่ครับ แล้วก็ฝากคนไทยเข้ามาเชียร์กันเยอะๆครับ ทุกเสียงเชียร์คือกำลังใจของนักกีฬาไทยทุกคนครับผม
ครับ ขอบคุณครับ